เฮ้ยเราอย่าเอา
คิวเทล ตาบอด
โดนต่อยตาแตก
เฮ้ยมันดูออกว่าเป็นมิ้นท์ด้วยเหรอ เนี่ยดูสีขวดดิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ทำไมคุณแต่งตัวแบบใส่แมสสีดำใส่เสื้อสีดำครับเนี่ย
เป็นวัยรุ่นเทสดี
นี่เสื้ออะไรครับเสื้ออะไรครับ
บาเลนเซียกาครับ
เอ้ยของแท้ป่ะ
แท้ดิไอออกอย่างชอบ
เอ้ยรวยนะเขารวยบอกแล้วร่ำรวยนะตัดไปช็อตร่ำรวยนะร่ำรวย
งั้น
<laughs> วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง AI นั่นเองมาก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่าว่าช่วงนี้มีกระแสข่าวอะไรลองดูอันนี้ดิเพจเลยนะ
พรครับ
ไม่ใช่ เห็นเพจนี้ลงไหมว่านี่ AI สามารถวาด furry ได้แล้วเห็นแบบครั้งแรกเนี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว้าวนะครับในปีที่แล้วอะ AI ที่ออกมามันยังวาดแบบไม่เป็นเรื่องอยู่เลยตอนนี้มันวาดออกมาได้แบบขนาดนี้แล้วอะ
ก็ถือว่า
พัฒนาขึ้นเยอะ
พัฒนาขึ้นแต่ก่อนมากอย่างแต่ก่อนจะเป็น
ยังแบบเหมือนว่า
ไม่สมบูรณ์
อืม
ยังหน้าเบี้ยวยังตาหลุดตาโบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นกันนะว่ามีแบบตั้งแต่ AI อันนี้ไม่รวม Furry ด้วยนะเป็น AI แบบตั้งแต่เริ่มแรกจนมาถึงแบบตอนเนี้ยผ่านมาแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยมันมีพัฒนาการอะไรบ้างเนาะ
อืม
เนี่ยแล้วดูนี่นะอันนี้มีคนนึงคือแบบเขาถ่ายตัวเองมาเนี่ยแล้วให้ AI วาดเป็น Furry เวอร์ชันแบบหุ่นตัวเองก็แบบ
อืม
ถือว่าฉลาดพอสมควร <laughs> อันนี้แต่ละอัน
เม่นจริงๆนะ
แม่นจริงๆเนี่ยอย่างยุคก่อนๆอย่างเห็นก็จะเป็นแบบยังมีความแบบ generate ไม่สมบูรณ์ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ช่วงก็ล่าสุดนะแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนี่ยเห็นไหม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
AI ยุคก่อนๆก็จะประมาณนี้ <laughs> สวัสดีสามขา
<laughs> มันจะมาในรูปแบบมีม
มีม เราก็กลับมาปัจจุบันณตรงนี้กันดีกว่าหลายๆคนก็อาจจะสังเกตว่านี่ สถานที่ถ่ายทำเราเปลี่ยนไปใช่ไหม
ใช่แล้ว
หน้าตาห้องเราดูไม่เหมือนเดิมตอนนี้เราได้ย้ายมาอยู่ที่อยู่ใหม่แล้วนะครับจริงๆเราย้ายมาตั้งแต่ที่เนี้ยมาตั้งแต่
ต้นปี
ต้นปีแล้วกุมภาแต่ว่าคลิปที่ดองตั้งแต่แบบห้องที่แล้วอะตั้งแต่แบบปีที่แล้วยังตัดไม่หมดก็
อีกนิดเดียวก็จะหมดแล้วจะล่ำลาห้อง
อีกไม่กี่คลิปก็จะหมดละ
ใช่จะได้ล่ำลาห้องนั้นแหละ
ใช่เนี่ยตอนนี้หลายคนก็แบบสงสัยว่าแบบเอ้ยตอนเนี้ยแบบพูดถึงเรื่องวาดรูปเรื่อง AI เนี่ยสงกรานต์ไปไหนนะครับนอนหลับอยู่ <laughs> ดินมีคนรู้ว่านินทานะถ้าหลายๆคนสังเกตนะคลิปเราอ่ะจะถ่ายช่วงกลางคืนตลอดใช่ไหมมีวันเนี้ยเป็นคลิปไม่กี่คลิปหนึ่งนะไม่กี่คลิปที่เราถ่ายกลางวันนะดูแสงแบบ เจิดจ้าเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิ
ได้ feel แบบหนึ่งเนาะเราก็แบบตื่นเช้ามาถ่ายคลิปกินแบบของว่างกิน กินผลไม้ก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลยตอนเช้ากินกล้วยรองท้องกัน
สรุปที่เรามันเป็นรายการ vlog หรือรายการอาหารวะ
กล้วยหอมกล้วยอร่อย
แล้วไม่ใช่ว่าตอนนี้เข้าสู่ช่วงให้ความรู้ <laughs> เหรอ
อ๋อโอเค
คลิปนี้ใครตัด
เราตัดในระหว่างที่เราจะกินกล้วยรอนะครับเราก็ขอเชิญศาสตราจารย์ปอคนร่ำรวยของเรานะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับ AI นั่นเองนะเดี๋ยวพูดได้เลยครับ
นะครับ AI นะครับมันก็ใช้ Deep Learning เนี่ยแหละคือต้องบอกว่า AI อ่ะถ้ายิ่งโมเดลมันยิ่งเยอะอ่ะมันยิ่งได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอ่ะตัว AI ที่มันมีขนาดเล็กแล้วมันสามารถรันบนคอมได้อ่ะมันคุณภาพมันไม่สู้ใช่ไหมแต่มันสามารถทำให้ไปรันบนเว็บได้เราจะเห็นบางเว็บที่แบบใส่ keyword ไปเพื่อ generate ภาพออกมาแล้วคุณภาพอ่ะมันจะไม่สู้เท่า Midjourney นะ
อะไรคือ Midjourney นะครับ
มันคือ AI ตัวหนึ่งที่ render ภาพออกมาที่มันจะเห็นสวยๆทั้งหลายรูปอ่ะเดี๋ยวให้ตัดต่อขึ้นภาพอ่ะขึ้น AI เนี่ยที่มันเป็นประเด็นร้อนในกลุ่มสังคม furry เนี่ยว่ามันมีภาพส่วนใหญ่มันไปเหมือนในรูปวาดของนักวาดดังอ่ะนี่มันเพราะอะไรดีกว่าคือต้องตอบง่ายๆว่า Data ที่มันเอามา train AI ทั้งหมดเนี่ยมันคือภาพที่มาจากอินเทอร์เน็ตนั่นเองถ้าถามเรื่องความแบบความ copyright ของมันนะไม่ต้องสืบเลยมันผิดอยู่แล้วแหละฝั่ง AI ที่เป็นผู้พัฒนาเองด้วยอาจจะเขียนไว้อะด้วยซ้ำว่าเอาภาพมาจากอินเทอร์เน็ตอย่าง Midjourney นะน่าจะเขียนไว้แน่ๆเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูไม่นับรวมเว็บเถื่อนอีกนะไอ้ภาพพวกนี้เนี่ยมันจะมีเว็บเถื่อนนะ AI เอาข้อมูลไป train อีกทีอ่ะมันก็เลยแบบเกิดเหตุการณ์ประมาณเนี้ย
การ train AI อ่ะ AI ก็เหมือนเด็กคนหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็ไปสอนว่าอีเนี่ยคือหมานะอีนี่คือแมวนะซึ่งถ้าเรามีรูปหมาให้มันดูเยอะๆอ่ะสอนซ้ำๆเรื่อยๆสอนร้อยรอบพันรอบมันก็จะยิ่งเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมแต่ถ้ามีรูปหมาให้ดู 3-4 ตัวมีแค่ไม่กี่รูปมันก็อาจจะไม่ฉลาดแล้วยังมี่ความรู้ไม่เยอะเขาแล้วไง
ใช
AI ที่เขา train Furry เนี่ย
ใช่
มันอาจจะเป็นลายเส้นคนเดียวกันเยอะหรืออะไรมันทำให้มันก็จำว่าเอ้ยต้องวาดแบบนี้ตามคล้ายๆคนนี้มันก็เลยทำให้เป็นเหมือนกันไปก๊อปลายเส้นเขามาเนาะ
อ่า ใช่ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมันเหมือนขนาดนั้น คือ Data Furry อ่ะจริงๆอ่ะเห็นรูปวาดมันมีเยอะก็จริง แต่ถ้า Data ที่มันมา train ได้มันมีจำนวนน้อย AI มันก็เลยเกิดการที่เรียกว่าจำภาพขึ้นมา มาทางด้านเทคนิคหน่อย มันจะใช้โมเดล Diffusion Model ซึ่งมันจะอธิบายได้ว่ามันนำภาพทั้งหลายเนี่ยมาจัดเป็นกลุ่มรวมกัน ซึ่งเหมือนว่ากรุ๊ปหมาคือกรุ๊ปหมากรุ๊ปแมวคือกรุ๊ปแมวเนี่ยจนแบบนำภาพมาค่อยๆวาดให้เหมือนคล้ายเดิมแล้วออกมาเป็นภาพ final เนี่ยไอ้กลุ่มที่ว่าเนี่ยมันถ้าสับมันจะคือ latent space มันสร้างมาเป็นภาพที่คล้ายกันวาดออกมาพอหลังจากได้ภาพที่ใกล้เคียงแล้วมันก็จะออกมาเป็นภาพ final มีข้อดีเรื่องโมเดลเนี่ยก็คือ มันสามารถสร้างความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างรูปภาพอะแล้วก็สร้างสิ่งใหม่ขึ้นได้สมมุติว่าเรามีภาพกระต่ายกับภาพหมาเราอยากได้ให้กระต่ายเป็นลายหมาซึ่ง AI มันสามารถทำได้ตัวนี้เนี่ยมันคือประโยชน์ของ Diffusion Model ขึ้นมาแต่มันก็มีข้อจำกัดในการใช้ณตอนนี้อยู่ซึ่งณตอนนี้ผมคิดว่า AI อ่ะมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยมากกว่าแต่ในอนาคตก็ไม่แน่
แต่ AI ถ้าพูดถึงในด้านอื่นเนี่ยก็ถือว่าช่วยเราในหลาย ๆ เรื่องอยู่นะ อย่างเช่น NASA อย่างเงี้ยเขามีรูป black hole ที่ไม่ชัด แล้วเขาก็ train AI จนมันสามารถ generate ภาพที่เป็นภาพ black hole ที่ชัดได้โดยที่กล้องมันถ่ายไม่ถึง
AI จริงๆแล้วมันก็คือเอา Data มาสอนมันนั่นแหละมันไม่ได้ฉลาดงั้น
อืม
มันขึ้นอยู่ว่าเราข้อมูลไป give มันไป train มันได้ยังไง เทคโนโลยี AI วาดภาพเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะ แต่มันไม่อยู่ถูกที่ถูกเวลาแค่นั้นเอง มันเหมือนว่าเรามี Photoshop อะแล้วเราต้องแคกมันอะมันรู้ทั้งรู้ว่าผิดอะแต่ถ้าเราไม่ทำมันก็มีคนอื่นทำอะมันก็ประมาณเนี้ย AI
เรียกง่ายๆว่าเป็นดาบสองคมนั่นเองนะก็คือถ้า
ใช่
AI อ่ะคนมาใช้ในทางที่ถูกก็คือก็ดีแต่ถ้าคนใช้ในทางที่ผิดก็เกิดผลเสียได้เหมือนกันก่อนหน้าเนี้ยก็จะมีพวก deepfake งี้ปะคนก็ไปทำเป็นแบบไปหลอกเป็นประธานาธิบดีนู่นนี่นั่นใช่ไหมก็มีข่าวแบบคนก็หลงเชื่อกันก็เป็นในด้านไม่ดีอะไรอย่างนี้
อยากให้เห็นคำว่า AI เนี่ยมันเป็นภาพกว้างใหญ่ๆมากกว่าและคำว่า Deep Learning เนี่ยมันอยู่ข้างใน AI เฉยๆนั่นแหละมันเหมือนว่าเอา Data ไป train อะไรอย่างเงี้ย
คิดว่ายังไงคิดว่าแบบกลัวกันแบบ AI จะยึดครองโลกยึดครองอะไรเงี้ย
ถ้าเราพูดเชิงแบบประวัติศาสตร์อะมันมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมอะไรขึ้นมาอย่างงี้ใช่ไหมถ้าสมมติ AI มาปฏิวัติเรื่องนักวาดอะคือเอาจริงๆอะมนุษย์เราเนี่ยมันจะมีการปรับตัวอยู่แล้วถ้าสมมติ AI มาทำมาช่วยเหลือตรงเนี้ยมนุษย์ก็จะไปทำสิ่งที่ AI ไม่สามารถทำได้เหมือนว่ามันเป็นเครื่องมือที่ให้คนเนี่ยมาช่วยปรับตัวให้มันสะดวกสบายขึ้นมากกว่า
เคยได้ยินข่าวไหมว่าแบบกล้องใหญ่จะแบบอยู่ไม่ได้เพราะว่ามือถือก็ถ่ายได้แล้วใครก็ถ่ายได้ถ้าคนเป็นช่างภาพก็จะรู้ว่าเออมันแทนกันไม่ได้นะซอฟต์แวร์ยังไงจะทำมาดีแค่ไหนก็สู้ฮาร์ดแวร์ไม่ได้นะอาจจะเป็นกรณีที่คล้ายๆกันระหว่างนักวาด furry กับ AI ที่วาดให้เองอะไรอย่างนี้ก็น่าจะคล้ายๆกัน
และอีกอย่างหนึ่งอะถ้าผมพูดในมุมมองของคนที่คอมมิชชั่นในระดับหนึ่งคือก็หลักหมื่นเหมือนกันแหละที่เราซื้อภาพวาดจากนักวาดทุกวันเนี้ยเราอยากได้เหมือนคุณค่างานที่นักวาดได้วาดมามากกว่ามีรูปวาดภาพหนึ่งในอินเทอร์เน็ตอะเรากด save อะกับเรามีจริงๆอะมันความรู้สึกมันต่างกันอะ
อ่า
เราพูดจากอันนี้จริงๆนะแล้วสินค้าตัวเนี้ยมันเป็นสินค้าที่ถ้าพูดหลักแบบพวกการตลาดอะไรเงี้ยมันจะเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยอยู่แล้วอะจะบอกว่ากลุ่มลูกค้ามันก็คนละกลุ่มกันอยู่แล้วอะ ถ้าคนที่ชื่นชอบจริงๆเขาก็ซื้ออยู่เหมือนเดิมครับ
อืม
จะบอกว่าถ้านักวาดก็ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้ กูพูดอย่างนี้รถทัวร์จะลงไหมเนี่ย Furduction รถทัวร์เนี่ย
<laughs> อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของแต่ละคนนะก็แต่ละคนก็มีความคิดเห็นไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยดีจังเลยอ่ะเราไม่ต้องไปจ้างคอมมิชชั่นแล้วงี้ป่ะ <laughs> เออมันก็มีคนแบบนั้นอยู่ป่ะใช่ป่ะ
มันก็จะมีคนประมาณนั้นอยู่ครับแต่มุมมองคนที่จ้างจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ยังคิดอยู่กับเหมือนเดิมอะว่ามันไม่สามารถแทนที่ได้จริงๆจากใจ
อ่า จริงๆ ถ้าอยากจะดีอ่ะคิดว่าควรจะเป็น artist ที่สร้าง AI ขึ้นมาปะหมายถึงว่า
ใช่
artist คนนั้นอ่ะวาดให้ AI สอนให้ดูเลยวาดเป็นร้อยรูปให้
ใช่
AI ดูเลยว่าลายเส้นฉันเป็นแบบนี้นะแล้วเราก็ทำของตัวเองแต่นี้เหมือนเป็นการแบบเฮ้ยเราไปก๊อปคนนี้นะไปก๊อปคนที่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็มา
เหมือน ใช่ ไปขโมยมาแล้วก็รวมเป็นกลุ่มอ่ะอันเนี้ยคือไม่ถูกแต่ถ้าสมมติว่านักวาดให้ความร่วมมือกันในการทำ
ใช่
AI มาเงี้ยมันก็จะเป็น AI ที่มันมีคุณค่าขึ้นมาถ้าพูดจริงๆและเราก็ต้องเข้าสู่เฟสถัดไปใช่ไหมเราจะไปลองเล่น
อืม
AI กัน
เดี๋ยวเราจะมาลองเล่น AI กันเลยคุณปอนี่คุณมีเว็บที่แบบเคยเล่นช่วงแรกๆไหม
ผมอ่ะมาเริ่มเล่น AI อีกทีอ่ะไม่ได้เฟสแรกที่มันง่อยๆเลยอะผมเล่นประมาณว่าเหมือนลงสีให้อะไรอย่างเงี้ย
อืมโรงสีนั้นชื่ออะไรนะช่วงนั้นก็ที่มันวาดเป็นขีดๆเส้นๆแล้วเป็นอันนี้ปะ
เออ ใช่ใช่ใช่เว็บนั้นอ่ะมาเล่นอีกทีนะตอนเนี้ยก็คือที่ AI มันอยู่ใน Discord แล้วแหละ
รองรับแม็กปะเนี่ย <laughs> ใจไม่ดีนะAccept
ไม่ลองรับแน่เลย
ก่อน แล้วโหลด Windows Windows <laughs> นะครับ
2 hours later.
โอเคเดี๋ยวเราจะมีภาพตัวอย่างให้แล้วกันนี่อันนี้ AI นะครับดูสิ่งที่มันทำได้นะทุกคน
คุณต้องทำซับไทยด้วยใช่ไหม
ไม่ทำครับ
อย่าให้เหนื่อยคนตัดสิ
เดี๋ยวผมปิดเสียงก็ได้ พอดี AI ของเรานะครับมันฉลาดมากเลยนะครับทุกผู้ชมคือมันแบบเนี่ยพอเราขีดนะครับใช้เมาส์ปากกาขีดขีดขีดวาดวาดไปเนี่ยภูเขาอ่ะลองวาดดูระบายมั่วๆโอ้ยออกมาเป็นแบบภูเขาเลยนะเห็นไหมเห็นไหมพอแบบขีดขีดมั่วๆมันก็ขึ้นแต่นี่สังเกตนะว่าเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมีบอกว่า มันต้องใบ้ก่อนว่าอีที่วาดเนี่ยเป็นภูเขาเป็นหิมะเพราะว่าถ้าเราวาดแค่เส้นเส้นสองเส้นแล้วมันออกมาเป็นภูเขาเป็นก้อนเมฆได้ก็น่าจะเกินไปใช่ไหมเราก็ต้องบอกใบ้มันสักหน่อยอีขีดเนี่ยคือภูเขาอีขีดเนี่ยคืออันนี้มันก็เลยแบบต้องมี Data อันนี้เขาเรียกไงมันเฉพาะทางไงมันแบบเป็นสิ่ง
ใช่
อย่างเดียวไปเลยมันก็เลยอาจจะทำได้ไม่ยากขนาดนั้นแต่คนทำก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ยากนะก็เก่งนะทำได้ขนาดเนี้ยถึงคนทำ AI อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดนะแบบทำแบบเนี้ยให้เป็นภาพแบบคือเหมือนจริงด้วยนะภาพแบบสวยเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่น dall-E กันดีกว่า dall-E เคยเล่นไหม
เคยครับเคย
เคยใช่ไหมเราลองแบบประเด็นวันนี้เลยไหม furry ไหม
เฟอร์รี่
ลองดู AI ว่าแบบสมัยนั้นจะฉลาดขนาดไหนเรามารอดูกัน generate ชาติหนึ่ง <laughs> ได้แล้วนะดู โอ้โห furry นะครับทุกคน <laughs> แล้วนี่อันนี้คืออะไร
ก็ตาไงตา
ตาเหรออันนี้คืออะไรครับแยกร่างเหรอครับวิญญาณหลุดออกจากร่างนะอันนี้
สองหัวสองหัว
สองหัวอันนี้จิ้งจอกแต่เป็นจิ้งจอกแบบใส่แว่น
<laughs> น่าดูเศร้าๆนะ
<laughs> หน้าบึ้งหน้าบึ้ง ฮู อีโมจิหน้าบึ้งแล้วแบบใส่แว่นด้วยใช่ไหม Furduction เดี๋ยวเจอไว้ Furduction นะครับ Furduction ของเรานะครับ ทุกคน
ฮะมีด้วยเหรอ
Furduction เดี๋ยว
เอ๊ะให้หลังกล้องดูหน่อยไหน
ให้คิดนี่ดู Furduction
อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยทำไม Furduction เราเป็นหมา ขอค้นใน Google หน่อย มันเอา Data มาจากไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยแต่แบบเราก็มีแต่รูปแบบนี้นะ
ลูกดันดา
รูปไหน
นี่
เลือกซัสชาตินะครับ ทำท่านี้ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเยี่ยมไว้เยี่ยมไว้
มาเดี๋ยวเรามาลองนิกวาย นิกวาย ตาบอด
โดนต่อยตาแตก
อันนี้ฮิตเลอร์เหรอ มีหนวดจิ้มด้วย มีหนวด สภาพแบบ บี้เดอะสกา เฮ้ยหลอนจัดเฮ้ย creepypasta จัดโคตรหลอน
ไม่หลอนจังวะ
เออหลอนจัด
มันต้องเป็นคำแบบน่าจะเป็นคำพื้นฐานพื้นฐานวะ
ต้อง เขาเรียกไงต้องคิดว่าน่าจะต้องเป็นแบบที่ดังๆในต่างประเทศด้วยปะ จัสติน บีเบอร์เขียนนี้เหรอ
เราอยากเอา
จัสตินบีเบอร์เฮ้ยก็จัสตินจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเราอยากเอา
คิวเทลป้า คิวเทลป้า
คิดคิด
คิวเทลป้า เนี่ยเหมือนคิวเทลป้าเลยเนี่ย
มีความ ใคร
อันนี้เหมือนนะดูน้องดิ เหมือนไหม
โคตรเหมือนเลย
เหมือนคิวเทลป้าเฮ้ยทำไมจะติดบีเบอร์ไม่เหมือนคิวเทลป้าวะ
2 hours later.
อ่ะเรามาลองดู
ระหว่างเงียบๆอยู่ผมขายของนะครับ มีทวิตเตอร์ fursuiter ท่านหนึ่งที่น่ารักมากชื่อวอฟเฟิลครับ ไปติดตามกันได้ เดี๋ยวขึ้นใต้
แล้วทำไมคุณแล้วทำไมคุณไม่แปลงกลายเป็นวอฟเฟิลมาออกว
ด้านล่างให้
เออ
ะ
เพิ่มความน่าเชื่อถือไง
อ๋อเพื่อความน่าเชื่อถือเอ้ยคุณมีความน่าเชื่อถือด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรถทัวร์ลงจอดเต็มหน้าเฟซกูเลย
วินดีเซล ฮัก fursuit เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลอนจัดตาเขาหลอน
ไม่แน่ว่าใบหน้าที่เห็นนี้อาจจะเป็นดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในโรงงานตุ๊กตาร้างก็เป็นได้
เฮ้ยน่ากลัว ไม่ได้ <laughs> หลอนจัด อะไรเขาเนี่ย เนี่ยดูฟันดิ creepypasta จัด สักครู่นะครับ call center โทรมาฮัลโหลครับ
ครับที่ไหนที่ส่งพัสดุนะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยววางไว้ให้หน้าห้องนิตินะครับผม10 ทีครับ
ได้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการเราเรียวอย่างนี้เลยนะ
อ่า นี่นะครับ เราก็จะมารีวิวยังนัว รุ่น 100 วัตต์ตัวใหม่นะครับ รุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งลืมแล้ว
สรุปเราจะทำ AI หรือเราจะรีวิวไฟ
เราจะรีวิว AI ก่อน อันนี้ไว้ดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคน
เออ
บอกเลยว่าคลิปนี้ยังนัวเนี่ยเป็นคนแรกในไทยแน่นอน ยังไม่มีใครเคยรีวิว
แต่ถ้าเราได้ถ่ายแล้วตัดลงอ่ะมันอาจจะมีคนต่อไปแล้วไง
ยังไม่มีขายในไทยจ้ะตอนนี้
ไอ้
เราเดี๋ยวเราไปลองเว็บต่อไปกันเลย เว็บต่อไปเป็นเวอร์ชั่นที่พัฒนาแล้ว เป็น dall e 2
วออี
สรุปจะ dall e หรือ dall e กัน
คุณนะคุณทำให้ผมหลอนไปแล้วเนี่ย
ตอนนี้เรามีเครดิตทั้งหมด 50 เครดิตนะครับ เราจะมาทำอะไรกันดี เสียตังค์แล้วนะ เริ่มมีแบบเครดิตจำกัดแล้วนะ มันมี Data แค่ไหนอะ
เราก็ไม่รู้เลยนี่มาครั้งแรกเลยเนี่ยที่ลองใช้เองงั้นก็ keyword เลยเอาเพิ่มความเป็นไทยไหม
Fursuit Thailand อะ เอาเหมือนเดิมเลยอะ เอาเหมือนเดิมเลย คิดอะไรไม่ออก อะ generate มา มันฉลาดขึ้นจริงใช่ไหม
เออฉลาดขึ้นจริงนี่เวอร์ชัน2เลยนะครับ
เฮ้ย
ต้องบอกว่าเวอร์ชัน2ที่เราเห็นนะก็คือทั้งด้านสีและแสงมันพัฒนาขึ้นเนื่องด้วยความว่า fursuit เนี่ยมันเป็นศัพท์เฉพาะด้วย Data ที่มันมา train เนี่ยมันอาจจะเยอะไม่พอหรือเปล่ามันก็เลยยังเบี้ยวๆอยู่แต่ถ้าเราเป็นภาพแบบปกติมันน่าจะโอเค
ฮะ มีภาพให้อัปโหลดด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อ่ะ สมมติเรารูปปกเรา generate เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เลยเหรอ รูปเดียวนี่นะ
เหมือนว่ามันเอาไปวาดใหม่ปะตามเล็บ
หรอแต่เล็บมีเล็บเดียวเองนะ
ของเรา เฮ้ยเราต้องมาดูกัน
<laughs> เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย มันรู้ด้วยนะเป็นอาหารดู นี่เอาของคนนี้ก่อน
เราเอาของคนนี้กันดิ
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
ต้องบอกว่าพอมันเป็นรูปแบบรูปเฉพาะปุ๊บอะมันจะเบี้ยวแต่ถ้าเป็นฉากแบบ common common แม่งทำดูดีไง
คือฉากโอเคนะ พื้นลงพื้นหลังโอเคเลยนะ ไอ้นี่
ไหน <laughs> ว่าแล้วมันต้องก๊อปมาจากรูปฉัน
สมมติว่าเราอยากได้ปกช่องใหม่ มันจะดูออกเป็นตัวอะไรวะ
สิงโตไง
จี๊บจี๊บ
เอ้ยไม่เหมือนซะหน่อย
จี๊บจี๊บ
มีหลายคนเลยนะที่บอกว่าวอฟเฟิลเหมือนนกอะ
คุณผู้ชมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่าสรุปว่าวัฟเฟิลเป็นนกหรือเป็นตัวอะไรกันแน่นะ เฮ้ย
<laughs>
what the fuck เฮ้ย อันนี้น่ารักนะ <laughs> เอาจริงนี่พอน่ารักอยู่นะ
เฮ้ยโคตรน่ารักน่ารักมากเลยอะ
แต่แบบเห็นไหม ดูอย่างสังเกตคุณภาพเห็นไหมว่าแบบตรงหูตรงเส้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นการ แบบเส้นมันไม่เนียบอะเนี่ยแผงคอมันก็ควรจะเลื่อนมาอยู่ด้านล่างกว่านี้เอ้ยอันนี้มองเป็นขาตั้งกล้องแล้วเลนส์คืออะไร สรุปเลนส์มันอยู่ทางนี้หรือทางนี้ ทำไมมืออันนี้มือล้วงอะไรครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาแกงเชสหน้ากันดีกว่าไหม
เออแกงเชสหน้าหน่อยดิ
เฮ้ย ลองเช็ดหน้ากันดีกว่า
แค้นไหมแค้นไหมเคนนี่แค้นเช็ดหน้าไหมแค้นไหม
สุดๆเลยอะบูลลี่บูลลี่เรานักอะบูลลี่กลับบ้างสิ
สุดๆเลยเนาะ เออบูลลี่บูลลี่กลับมั่งเนาะแกล้งเราเยอะเป็นไง
แกล้งในคลิปซะเลย
ดูเช็ดหน้าเฮ้ยแต่เว็บนี้เอาจริงๆไวนะ
เออไว้
ของตัวมินินี่ค่อนข้างโหลดนานอยู่เหมือนกันกว่าจะได้ สวัสดีครับวันนี้เช็ดหน้าจะเป็นยังไงครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมมันดีกว่าที่คิดนะเนี่ย
เฮ้ยดีนะ
ดูดีจัง
เราว่าเหมือนมิเทลสึกมากกว่า
ทำไมมันดูดีจังเลยว่ามันกลายเป็นว่าแบบมันไม่ได้บูลลี่เขาอะ
เออบูลลี่เลยอ่ะไหนคุณกระต่ายคุณกระต่าย
มันทำให้เขา
เดี๋ยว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 ใจเย็นนะเอ้ยอย่ามา
นี่ต้องรูปนี้ต้องรูปนี้
เฮีย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮีย
เคนนี่ดูเฮ้ยแต่มันมองออกว่าเป็นกระต่ายนะ
เอ้ยนี่มันเป็นหนูนี่หว่า
เฮ้ยแต่มันดูออกนะว่าเป็นราเมงอ่ะ
ใช่มันดูออกเป็นราเมงเฮ้ยนี่โคตรซาเวจอะโคตรเท่
เฮ้ยแต่เทพอีกแบบนะแบบเหมือนกระต่ายแบบ
อืม
ดุกระต่ายดุ ยังไงก็สู้นักวาดคนจริงไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ก็เนี่ยอย่างคนวาดคนนี้ชื่ออะไรครับคนวาด
วิโอเนล
ลีโอเนลไปสนับสนุนเขาได้นะเราให้ AI มาวาดงี้ <laughs> ไม่น่าได้คอมมิชชั่นน่ารักน่ารักแบบลีโอเนลวาดเนาะ
ใช่
เดี๋ยวแปะอะไรแปะชื่อ
แปะ contact
แปะ contact ก็ถือว่าขอยืมลายเส้นมาลอง test ดูเนาะว่าให้ AI generate แล้วจะเป็นยังไง เฮ้ยต้องรูปนี้แล้วปะเนี่ยคุณทุกคนดูคอมเมนต์นะดูคอมเมนต์นะ นี่นกจิบจิบ <laughs> นกจิกด้วยนะเนี่ยยอมรับบอกว่าจิกด้วยนะแสดงว่าเป็นนกใช่ไหม
เดี๋ยวนะนี่คุณมารีวิวผมแทนที่รีวิว
เอาก็คุณบอกให้ติดตามไม่ใช่เหรอ
ขายของนิดนึงไหนๆผมมาพูดให้แล้วไง
ถ้าสมมติว่ามัน generate เป็นนกล่ะ
ไม่มีทาง
เอ้ยใช่เปล่า
งงก็ไม่ได้นะ
เฮ้ย
น่ากลัวน่ากลัวจริง
เหมือนลาเลยเนี่ย เฮ้ยมันรู้ว่าอยู่ในห้อง <laughs> อันนี้มีเทลสื่อเลยเฮ้ยมือมีอะไรด้วยจริงๆคิดว่าน่าจะสนุกถ้าเอารูปแบบอยากลองรูปคนอ่ะคุณหล่อไหมคุณหล่อไหม
หล่อหล่อโอเค
หล่อเดี๋ยวดู AI จะมองว่าคุณหล่อหรือเปล่า Generate มาหล่อจริงเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย
ใครครับเนี่ย
หน้าตาแบบเปลี่ยนโครงหน้าไปเลย
เฮ้ย
เปลี่ยนสีเสื้อให้กูด้วย
เฮ้ยแต่คนเอาจริงๆได้นะเคนนี่จำได้ไหม
<laughs>
เชี่ย คนละคนเลย
คนละคนดีว่า
ก็คนละคน
โครงหน้ามึงเปลี่ยนไปเยอะเลย
เฮ้ย มันดูออกว่าเป็นมิ้นท์ด้วยเหรอ เนี่ยดูสีขวดดิ อะไรครับเนี่ย ใส่สูตรหมดเลย
เป็นนักรีวิว
นักรีวิว เฮ้ยแต่นี้มีความคล้ายอยู่นะ ถ้าแบบดูแบบๆน่าจะคล้ายสุด ก็วันนี้เราก็คงมาลองเล่นประมาณนี้เนาะ ลองให้ AI generate รูป
ใช่
เล่นๆกัน ก็ไม่อยากให้ซีเรียสอะไรกันมากนะก็อยากให้แบบดูให้รู้ว่าแบบเนี่ย
อ่า
ในยุคนี้เรามี
มัน
AI ที่สามารถ generate แบบรูปภาพที่เราแบบอยากลองให้มัน gen ได้แล้วอนาคตเราอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีใหม่ๆมากขึ้นในอนาคตเนาะ อันนี้ก็เป็น AI ตัวพื้นฐานเบื้องต้นที่มีในเว็บที่เราเห็นๆกันนะ
อ่าใช่
หลายๆเว็บ
เอาแบบใช้ง่ายๆเลยแบบ user ใช้อ่ะมันจะมี AI จำพวกที่เอาไป run เองแล้วก็ใช้การ์ดจอเราประมวลผลเองด้วยแต่กรณีนั้นน่ะคนที่เข้าถึงได้มันอาจจะน้อยเราเอาแบบเอา basic ให้แบบเห็นง่ายๆกัน
เรามีเทคโนโลยีขึ้นมาเนี่ย เราก็อยากให้ใช้ในทางที่ถูกเนาะ แล้วก็อย่าลืมไปสนับสนุนนักวาดกันด้วยนะครับทุกคน นึกออกไหมกว่าแบบแต่ละคนจะฝึกวาดกันมาได้เนี่ย
อ่าอ่าอ่า ใช่
ไม่ใช่ได้มากันง่ายๆนะ
บางคนนี่กว่าจะได้ลายเส้นหนึ่งนี่แบบฝึกกัน5
ก็ไปสนับสนุนกันหน่อย
ปี10 ปี
ใช่
อยู่ๆ AI มาดูดไปเลย
นั่นแหละ
อืม
ก็สนับสนุนกันด้วย แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดไลค์อะไร วัฟเฟิล
น้องวอฟเฟิลที่ทวิตเตอร์ครับนี่ขึ้นด้านล่างเลยติ้ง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 
เดี๋ยวไม่ขึ้นให้ครับ ไม่ต้องตัดขึ้น
อ้าว
<laughs> ล้อเล่น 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 ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ทุกคน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
แล้วคุณไม่คัดเหรอ
ครับ